ไม่สนใจ ระเบิดลงครับ นี่เป็นไง ว้าวดิ โอ้ย มันก็เยอะเว้ย นิวเคลียร์ครับ นิวเคลียร์ไหม โอ้โห โหดไม่ใช่เล่นครับพี่น้อง ก็สวัสดีครับทุกคน Welcome back to 9SafeGamer นะ วันนี้เราอยู่กันใน EP ที่ 10 แล้วนะครับสำหรับเกม The RiftBreaker นะฮะ ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะไป ก่อนอื่น อัปเกรดเทคโนโลยีก่อน มีอะไรที่อัพได้บ้าง นิวเคลียร์ครับ นิวเคลียร์ missile ฝั่งนี้มีอะไร มีประโยชน์ไหม เดียวกันครับ